ตอนนี้นะครับ สาวสวยนะครับ สาวสวยคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งรอรับประทานอาหารนะครับ เนื่องจากว่าเข้าไปรับประทานอาหารยังไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับโน่นนะครับ โซนในภัตตาคารในร้านอาหารนะครับ เลยครับ สาเหตุที่ยังเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าลืมแมสนะครับ <laughs> บิ๊กกำลังไปเอาแมสที่ห้องพักอยู่นะครับ ตอนนี้บิ๊กไปแล้วนะห้องพักเดินห้องพักนู่นแล้วครับ นู่นห้องพักไปทางนู้นนะครับ นู่นนะครับ ไปนู่นนะครับ ไปห้องพักนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมาเอาแมสมาก่อน ไม่แมสปิดจมูกนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะได้ไปดูนะครับ ว่ามีอะไรที่ต้องรับประทานเป็นมื้อเย็นวันนี้นะครับ ว่าอร่อยแค่ไหนครับ เดี๋ยวถ้าเกิดทันจะได้ไปกินอีกที่หนึ่ง <laughs> ถ้าไม่ทันก็ได้กินที่ที่เดียว แต่ถ้าขับรถเร็วเลยนะก็จะเอาไปกินอีกที่หนึ่งอะไรครับคุณหนู ค่ะจะแล้วค่ะขึ้นมาเลยค่ะ บอกว่าเป็นลูกสาวป๊าป๊าเดี๋ยวเขาปล่อยมา <laughs> ศรีภรรยาคนเดียวนะครับ สวยที่สุดในดวงใจนะครับ สวยที่สุดในดวงใจของพี่เอกเลยนะครับ ศรีภรรยาคนนี้นะครับ เฮ้ยหลงตั้งแต่เป็นสาวยันแก่แล้วยังหลงอยู่เหมือนเดิม อยู่ใกล้ไม่ได้นะครับ ไฟมันชอบช็อตนะครับ spark ทุกทีเดี๋ยวปัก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 เลย <laughs> ใกล้เมื่อไหร่ไฟช็อตปัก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  มันช็อตแรงเลยมันตับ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  <laughs> มันออกตับตับ โอเคแมทมาแล้วนะครับ
อะไรนะลืมเอา
แมทมาแล้วนะครับ ไปเลยคุณหนูไปดูดิไม่มีอะไรกินกับคุณแม่ไป ไปดิแมทมาแล้ว
อะไร
เอาได้มาแล้ว
ลืมเงินนะ
มาโยนกุญแจมาไปลุกไป โยนกุญแจห้องนะครับ ถ้าหายไม่ได้นะครับ หายไม่มีกุญแจเข้าห้องนะครับ